I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. And I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดมากับ AHYEON SHEESH พร้อมก็จะพาไปส่องคอมเมนต์เนติเซนและข่าวอัปเดตของน้องๆเบมอนให้เพื่อนรับชมกันแบบจัดเต็มไปเลยค่ะ และก็เช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอด feel เพื่อนเมาส์มอย joy ๆก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องกับเราไปได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปแอดฝากไลค์ฝากแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ แน่นอนกับเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยนอกจาก teaser SHEESH ที่เปิดโดย AHYEON ชี ชี
Yeah, got them all going.
กรี๊ดเพื่อนๆ เป็นไงล่ะ ชีชพอไหม ต้องบอกเลยว่า AHYEON หนุนลูก เปิดตัวได้แรงมากทำถึงเกิน สะใจเวอร์ลงสนามมาด้วยความงามสง่า กลับมาทั้งทีก็เอาให้ห้อง สะดุ้งโหยงกันไปเลยทีเดียว makeup costume เอ่ยใดก็คือถูกใจแม่มากกรีดอายไลเนอร์ดำขาววาวฉ่ำแสกกลางถักเปีย เหมือนจะเอียงไปทางหวานแต่ก็ไม่เพราะเล่นใส่หมุดเหล็กบนผม แม่หน้าคมเปียผมยังไงให้ได้ feel ตัวจี๊ดตัวแสบ สวยแซ่บชิดชีดแถม complete look ด้วยเน็กไทเป็นสาว high school ตัวแม่ท่านหนึ่ง โหยอย่างเฟี้ยวเลย และสำหรับ inner จริตการ ความจิกกล้อง ความตบกล้องคือที่สุด อย่าง fierce อย่างเอา แค่เข้าคำว่าชีสคำเดียว ที่เปล่งออกจากปากของชีน้อง ก็ซึมซับเข้าสู่สมอง ติดหูกันทั่วบ้านทั่วเมือง จีบมือได้ปังเกินเรื่องแบบไม่อ่อม energy ความเลิศเพิ่มขึ้นไปอีกแบบเป็นทวีคูณ ซูมเข้าซูมออกหันซ้ายหันขวาคือดีไปหมดยายน้องตาแป๋วกับเราเตรียมตัวมาอย่างดีมากจริงๆ ไม่เหมือนคนที่เพิ่งเดบิวต์ครั้งแรกเลยสักนิด อยากเห็น performance ของ AHYEON บนเวทีแล้ว มันจะจิกขนาดไหน 31 มีนาคม 4 ทุ่มใจนี้รู้กัน เตรียมตัวชีสกันสนั่นทั้งแผ่นดิน และแน่นอน AHYEON มาแบบเยี่ยวแตกขนาดนี้ เนติเซนก็ต้องมี feedback ออกมาอย่างรัวๆแน่ค่ะ แอดเลยขออนุญาตเอาความเห็นเนติเซนมาจาก account ขนม XRS ในแพลตฟอร์ม Twitter มาอ่านให้เพื่อนๆฟัง ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแปล เอาละมาดูซิว่าเนติเซนเขาเม้นอะไรกันบ้างอ่ะ เริ่มเลยนี่คือการยืนยันว่า AHYEON เป็นส่วนหนึ่งของ Baby Monster อย่างแท้จริง AHYEON กลับเข้าสู่กิจกรรมของวงและเปิดเผย teaser เป็นคนแรก น่าจะเป็นฮิปฮอปพ็อปสมัยใหม่ ที่มีเสน่ห์คลาสสิกของ YG เป็นจุดขาย คาดหวังนะ เธอหายดีแล้วใช่ไหม AHYEON สู้ๆนะ เธอสวยจัง ตาเธอโตมากนะ คล้ายกับ Blue Bar Eyes แต่ก็ยังมีความเฉี่ยวสอดคล้องกับคอนเซปต์สวยมากๆ เอาล่ะพวกเขาเริ่มแล้ว และ YG ก็ได้เผยผ่านสื่อว่า เราจะปล่อยทีเซอร์มิวสิกวิดีโอที่มีเสน่ห์ของสมาชิกแต่ละคนตามลำดับ วันนี้เริ่มจาก AHYEON เมื่อทีเซอร์ดำเนินไปเสียงก็จะดังขึ้น กระบวนการเข้าใกล้เพลงเต็ม จะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับแฟนๆ อ่ะ นี่แอดเดานะว่า YG จะยังไม่ปล่อยหมัดเด็ดออกมาตอนนี้หรอกค่ะ และท่อนที่ปล่อยออกมานี้ก็ไม่ใช่ท่อนฮุกแน่ๆ พี่เขาเดินเกมเก่ง ค่อยๆเบ่งแง้มๆมาทีละนิด ปล่อยมาทีละคน spoil คนละหน่อย แต่นี่แค่น้ำจิ้มนะ ยังแซ่บขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้ยฉันอยากฟังเพลงเต็มแล้ว และ YG ก็เดินเกมต่อจริงๆ ค่ะ เมื่อได้ออกมาประกาศ Pop-up Store แห่งแรกสำหรับมินิอัลบั้มแรกของ Baby Monster ที่ห้างฮุนไดกรุงโซลตั้งแต่วันที่ 1-10 เมษายนนี้อ๋อ นี่เพลงยังไม่ปล่อย แต่ประกาศ Pop-up Store แล้วค่ะ สุดปังปะล่ะแต่ใดๆก็คือฉันอิจฉาพอสอเก่ามากเวอร์ได้ไปถ่ายรูปกับ Pop-up Store ของเบมอนก่อนใครเลย ว่าแต่น้องๆจะไปเซอร์ไพรส์ไหมนะ เฮ้ย ฉันนี่ล้นเลย และถ้าสังเกตให้ดีสีของโปสเตอร์ที่ประกาศ Pop-up Store YG จะใช้โทนสีแดงและสีขาวนะคะ แบบนี้จะเป็นการเฉลยสีวงหรือเปล่านะ ต้องติดตามต่อไปค่ะ และพวกเรามาส่งท้ายคลิปด้วยข่าวที่น่าตื่นเต้นนี้ เมื่อทาง YG ได้เผยผ่านสื่อออกมาว่า น้องๆเบมอนจะทำการสัมภาษณ์รอบผู้สื่อข่าวแบบ Round Interview ในวันที่ 1 เมษายนนี้ที่ตึกใหม่ YG โดยในข่าวระบุว่า นี่เป็นครั้งแรกนับแต่ปี 2020 ที่วงเกิร์ลกรุ๊ปใหม่จากค่าย Big Four จะให้สัมภาษณ์แบบนี้ เนื่องจาก Big Four เป็นบริษัทจดทะเบียน พวกเขาจึงมีแนวโน้มที่จะอ่อนไหวต่อทุกความคิดเห็นของศิลปินไอดอล เบมอนวางแผนที่จะพบปะและสื่อสารกับนักข่าวถึง 5 ครั้งในวันนั้น คาดว่าเรื่องราวเบื้องหลังต่างๆ ที่ไม่เคยเปิดเผย เช่น การเตรียมตัวเดบิวต์ประเด็นการกลับมาของ AHYEON และทิศทางดนตรีของเบมอนจะถูกเล่าให้แฟนๆฟังอย่างเจาะลึก คาดว่าเบมอนจะถอดภาพความลึกลับผ่านการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ โอ้ยกรี๊ดมากเพื่อนๆน้องๆจะออกมา press conference กับนักข่าวแล้ว และแบบ round interview ด้วย ที่น่าจะเป็นการสัมภาษณ์กับนักข่าวเป็นรอบๆไป เรามีการบอกว่าจะสัม5ครั้งรวดภายในวันเดียวก็คือวันที่ 1 เมษายนอ๋อ ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยนะคะตาเล็กเด็กน้อยกลอยใจของพวกเรา แต่แอดเชื่อว่าน้องๆสู้แน่ค่ะ เพราะนี่คือวันที่เด็กๆรอคอย แอดเชื่อว่าน้องๆพร้อมแล้ว พร้อมมากพร้อมพุ่งมุ่งตะโกนและแอดก็เชื่อว่าน้องๆรับมือกับสื่อได้แน่นอน เพราะYG จะต้องเตรียมตัวกับน้องมาอย่างดี ทั้งซ้อมทั้งหาข้อมูลรายละเอียดว่าอาจจะต้องเจอกับอะไรบ้างแบบแน่นปัก และทาง YG เองก็ต้องเชื่อใจในตัวน้องๆมากเช่นกัน ถึงได้จัดให้มีการสัมภาษณ์ตั้ง 5 รอบกับสื่อแบบนี้ไปเลยโอ้ยจนตื่นเต้น นี่พวกเราจะได้เห็นเบมอนออกมาพบปะประชาชีแบบตัวเป็นๆแล้วนะคะ และพวกเราก็จะได้รู้อะไรเกี่ยวกับเบมอนเพิ่มขึ้นอีกด้วย เย้เย้เย้ จะได้เห็นความ real ความธรรมชาติของเด็กๆอ่ะ โอ้ยวันที่1เมษาจะต้องเป็นวันที่สดใสซาบซ่าที่สุดของปีแน่ๆยังไงก็ตั้งใจสู้ๆสุดพลังไปเลยนะเจ้าเบมอนมอนสเตอร์ทั้ง 7 ของพวกเรา ขอให้พร้อมทั้งกายและใจ เดินหน้าวิ่งชนไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพราะพวกเราจะคอยหนุนหลัง และสนับสนุน support พวกหนูเสมอ หันมองกลับมาที่ 19 เบมอนก็จะเจอกับพวกเราแน่นอน Baby Monster Fighting โอ้ยคลิปนี้ข่าวรัวๆจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ แอดตื่นเต้นกับน้องๆมากเลยจริงๆ แอดเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงตื่นเต้นเหมือนกัน ดังนั้นเม้นมาได้เลย เม้นมาระบายคลายความตื่นเต้นกันหน่อย เม้นมา SHEESH กับ AHYEON และเม้นมาแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญในชีวิตของน้องๆเบมอนกันเยอะๆได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกันไลค์และแชร์ด้วยนะ และเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขกันมากๆ และยิ้มเยอะๆ รักมากๆเลย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.